เดี๋ยวตองขอบอกกนว่ากบที่วาถ้าว่าเขาใดเขาจะไปเห็นเมนูอีซานไทยแบบดังๆกันเลยทุกคนแต่ว่ารุ่นก่อนว่าจะได้หรือเปล่าห่างจากหน้าดินประมาณ4ีนิ้วปู่เยอะมากทุกคนท็นบอกปู่หน้าใหญ่ออทุกคนกบร,รมชาติสบายดีทุกคน เมื่อนี้กาบบอพิมพ์บอกเลยว่าอาจจะเป็นครั้งแรกทุกคนที่ว่าจะได้มาลองใส่เบ็ดกบเพราะว่าเคยเห็นแต่พี่น้องสาวไทยทางภาคอีสานนะที่ว่าช่วงนี้กัอาจจะเป็นช่วงข้องฤดูกบที่ว่าเป็ดยามปักเบ็ดกบอะไรทุกคนก็เลยอยากจะมาลองเมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตว่าอยู่ที่เหล่าเนื้อบ้านของาะว่าพิมจะมีกบหรือบอทุกคนเดี๋ยวกบที่ว่าท้าสมุทรวาดายทุกคนแต่ว่าพิม์มั่นใจวาดเพราะว่า มาบึ้งนานแะล้วมันค่อนข้างที่จะมีรา่กับเครียดนั่นคนเครียดใหญ่เครียดเอ่าเพินเครียดอะไรเครียดธรรมชาตนะิน่ะแล้วก็กบธรรมชาติเดี๋ยวนนี้เหาออได้ไหมเด็ดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนนะอรอท้าุ่นว่าครั้งแรกในชีวิตจะใส่เบ็ดกบได้บ่ไปเดี๋ยวว่าอุ้อ่อนก่อนน,ะนี่ไรทุกคนเบ็ดของเห่าท่วาทำเสร็จมาแล้วนนประมาณสิบห้าล่างเดีนะ๋ยวไปลองใส่บ่งพร้อมกับไส้เดือนไส้เดือนที่ว่าเป็นไส้เดือนใหญ่ไปทำมาเลย ก็เอาเลือกโลเคชั่นที่แวบ,บเป็นทุ่งนาแล,าล้วก็ริมห้วยันป่ามีนี่แหละทุกคนนี่เลยจุดที่ว่าจะใส่ขแงจะ่็แถวริมห้วยสิเรียบทุ่งนาทุกคน าตามไมดา้ยินเสียงกบเสียงเคียดห้องไกลจะฮอตโมงออกแล้วตอนนี้กับเวลาประมาณหกโมงไปต่อไม้แลกหูว่ามีคนมาใส่หรือบ่เพอมันจะมีร่องห้องหอยห้องหอยคนลงมาไหมเด้ เดีตอนข้อบอกกนวระกบที่ว่าถ้าว่าเขาได้เขาจะไปเห็นเมนูอีสานไทยแบบดังๆกันเลยทุกคนแต่ว่ารุ่นก่อนว่าจะได้เรื่อบ่ไม่ที่ว่าเขาจะใส่ก็จะเป็นแบบหลักษณะแบบเขาจะใส่โขน,นใส่โขนใส่ตุ่มแต่เขาเซตเนี้ยแบบโอหนี่เลยใส่เดือนใส่เดือนบล่มเลย จะเดือนน้อยได้ใหญ่แต่สลับกันมาณนี้เดี๋ยวจุดแรกเลยนี่เลยนี่เลย,เ,ลยเขี่ยพื้นที่แล้วเข้าบล็อกเลยต้องเลิกเอาเอาขี้คนมาป๊าบ ุกคนางแรกของบาพิมของ่าซีดโดดหรือว่าจึงได้ทุกคนนี่นะเห็นเขาใส่ประมาณนี้เลยห้างจากหน้าดินประมาณสี่นิ้วเดี๋ยวเราจะใส่วันนี้ไปเรื่อยๆทุกคนได้จุดกันเลยแหละมาเนี่เดี๋ยวข้อเสียบเนื้อกันทุกคนข้อเสียบเนื้อ จะใส่บริเวณนี้แล้วจะทายเป็นจุดเป็นจุดให้เบิง้งอันนี้พ่อพี่เหมือนกับโอ้โหทุกคนว่าเข้าทำทำเพื่อนแต่ว่าทำตามคลิปทุกอย่างที่ว่าไปเบิ้งยูทูบมา ทื่ว,ว่าทำเป็นเมือนกับลลานกลบลิ้นเหมาะกับโบโในใจกันก็จะมีหลายคนแล้วเขาจะทําประมาณนี้นะนำมาลูบแบบน้าดินถ้มันเพียงเรียบเพียงกสอสิเดี๋ยวจะใส่นี้จุดหนึ่งสใส่เกล้ๆก,กันเลยเดี๋ยวข้อมาต่ออยู่ที่ข้างหนาทุกคนข้างดินนา นี่โคตรรุนเลยหัวชิ้ชื้นเลยบอ่อใส่ไปเรื่อยๆกันทุกคนเมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วมีปูมากิน อ้มาดึงเยื่อทุกคน เข็มท้องนาเนี่ยทุกคนทน้องนาบริเวณนี้กับห้วยนี่มันอยู่ข้างส่วนอยู่ส่วนใหม่นะทุกคน ใส่ลงไปเล็กจา้าทุกคนตามสูตรที่ศึกษามาแต่ว่าเสียดายเนื้อเหลานี้จจะบริพ้นเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเนื้อมันเป็นตัวเล็กอ่าเป็นเนื้อตัวเล็กแล้วเนือ้เอเนื้อน้อยเออเนื้อว่ามันจะตัดจะตุยไหวนะแต่ก็ลุ้นดูคงเป็นขันเบ็ดสักสั้นทุกคนไปเลืประมาณเลือดประมาณ4ีขัน ไปแป๊บนึงเดี๋ยวเรามามาลุนกันว่าเราจะขึ้นยาำตะกองกระตกขนาดทุกคนเดี๋ยวเราจะยาม,มือ,มอพรุ่งนี้คืออ่อเสาข้องมือต่อไปทุกคนประมาณหกโมงเช้าจะมาอีกอย่างหนึ่งละแวงคือยังมีคนมาขโมยเดี๋ยวขอใส่ตอกันทุกคนเดี๋ยวหลองไสหน่างเหือมึงทุกคนบางคนก็กะว่าใส่หน่างเหือแบบนานาที่เข้าบริด้ททหนาไร้ปีละ กบกับสอบยูคือกันลองดูปูเยอะมากทุกคนท็นบ่ปูหน้าเออปูนาเดี๋ยวเมื่อหน้าเราจะเอาปูหน้าไปเห็ดปูดองสูตรแบบเมืองไทยซิมดูอืมีไลน์คอนเทนต์อยู่ทุกคนเสียงกบเสียงเคดกำลังขึ้นละพนไกลจะคะําแล้ว ลังสุดท้ายทุกคนไปตรงห,หลงๆมั้งนี่เลยจบภารกิจมืนน้อนี่ตัวนี้เงือนี่มันมันมันตุยแล้วทุกคนเรื่องเงือตัวสุดท้ายอะเรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนใส่เบ็ดไปเรียบร้อยแล้ว15บหล่งเดี๋ยวมืออื่นพรุ่งนี้เช้าเรามาลุนกันเราจะได้กบธรรมชาติกบนาไปให้สูตรเส้นหนัวทำเมนูข้่งผ่าอีสานแซ่บดังๆอร่อยๆให้ทุกคนได้เบิง่งว่ามันจะเป๊ะหรือโบนะเดี๋ยวลุนกันทุกคนเอาใจสวยบาพิมพ์เยอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน มากันแล้วทุกคนตื่นเช้าตั้งแต่หกโมงมาเบิยงเบ็ดกันพยายามเบ็ดว่าจะได้กี่ตัวเป็ดเช่าที่ดสดซื่อสดใสลายทุกคนเมื่อกี้ให้ทุกคนเห็นทะเลหมอกกันน,นิดนึงแล้วตอนเช้าไปเดี๋ยวพยายามเบ็ดกันทุกคนเบ็ดข้องเหา่าที่ว่าใส่เบ็ดกบเมื่อวานนี้โอ้โหกี่ได้กี่ตัวครั้งแรกในชีวิตมาไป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 มาทุกคนทีแรกมาเจอแล้วตัวหนึ่ง ก็จะสิทื้แนแะ้มั้งโอ้โหงูจระจ้าจนี่โอ้ใหญ่ทุกคนกบร,รมาสซัดใส่สูงเข้าไปสูงเข้าไปตั้งกองเลยนี่น,นี่ห้องแพรเลยทุกคนโอ้โหใหญ่มาก ก็มันจะซีนมันจะแน่นๆเลยทุกคนข้อเก็บไว้ก่อนเรียบร้อยนี่ปอบอึ้งๆไปส่งยางก่อนเอาใจาว้เก็บเด็ดๆันทุกคนตัวแรกตัวแรกหวัวอีได้กี่ตัว คือเก้าทุกคนมันคือแต่ว่ามีปูมากินนะนี่แหละนี่น้องเฮ้ยกองสูงมาดูเครียดเครียดหน่อยเออนะทุกคนนี่คือแบบธรรมศาสตร์ของจริงทีต่ต้มติดเต็มเลยเดี๋ยวข้อเก็บไว้ก่อนไปซ่องตัวแล้วทุกคนกบตัวนึงเครียดตัวนึง อย่างเดียวเด็กสองล่างไปโม้ชื่อทุกคนจบภารกิจได้กบตัวหนึ่งเชือดตัวนึง โอ้โหไปเห็นยังกินแล้ววันนี้สงสัยต้องห้ากบยุธีบานมา,มาเพิ่มใส่อาหารในชาติ